حبيبه وصلى الله على نبينا المصطفى. ตามที่เราได้ ตกลงกันจะมาคุยในประเด็นอายะฮ์สิบเจ็ดของซูเราะฮ์อัลบะก็เราะฮ์นะครับ ซึ่งเป็นข้อครหาที่อาจารย์อิสฮาก วงศ์มณีได้อธิบายพี่น้องฟังว่าอาจารย์ดิเรกแปลอายะฮ์ ของ อายะฮ์สิบเจ็ดของซูเราะฮ์อัลบะก็เราะฮ์นี่คลาดเคลื่อน โดยสื่อให้คนเข้าใจว่า ให้คนเข้าใจว่าผู้จุดไฟเนี่ยคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งความหมายนี้หมายรวมว่านบีเป็นมุนาฟิกหรือเสมือนเป็นมุนาฟิก นะครับอาจารย์อิสฮากได้สรุปในรายการวิทยุนะครับว่าไม่มีไม่มีเล่มไหนที่อธิบายแบบนี้เลยนอกจากของมุฮัมมัดอาลีกอดยานี แล้วก็เปรียบเทียบกับที่ดูถูกนบีเป็นกาเฟรเป็นมุรตัดคำตอบของผม หนึ่งอาจารย์อิสฮากวงศ์มณี ไม่ได้ศึกษาทัศนะแบบอาจารย์ดิเรกอย่างรอบคอบมีที่ไม่มีที่อาจารย์ดิเรกพูดเหมือนอาจารย์อิสฮากนี่แหละและไม่ได้นำเสนออันนี้ประเด็นใหญ่นะประเด็นใหญ่นะครับที่ว่าเขาเห็นด้วยเหมือนท่านนี่แหละท่านไปปกปิดทัศนะนี้แล้วเอาทัศนะที่มันพอตีความได้แล้วก็บี้ขยี้อย่างเงี้ย อันนี้อันนี้ต้องเคลียร์ ประการที่สองท่านได้ ศึกษาอายะของอายะสิบเจ็ดเนี่ยไม่รอบคอบไม่ครบถ้วน ก็มีอุลามะหลายๆท่านตั้งแต่ยุคตาบิอีนจนถึงอิหม่ามอิบนุตัยมียะห์จนถึงมุฮัมมัดรอซจนถึงมุฮัมมัดอิสมาอิลก็มีนะครับ ทั้งหมดนี้เขาเข้าใจนะครับที่บอกว่าเป็นความเข้าใจของเขาใช่แต่ทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจของอุลามะถ้าทั้งหมดเนี่ยไม่มีไม่มีคุณค่าไร้ไร้ค่านะแสดงว่าเราไม่ต้องอ่านตัฟซีรไม่ต้องอะไรไม่เข้าใจกันเอง เข้าใจกันเองแต่นี่ผมอ้างนะครับและอ้างตามที่อาจารย์สาวเรียกร้องบอกว่าเอามาสิเล่มไหนอักษรไหนที่บอกเหมือนที่เด็กก็นี่เหมือนที่เด็ก นี่แหละครับเหมือนที่เด็กก็ต้องมีคำต้องมีคำยอมรับต้องตอบเหมือนที่เราได้บอกว่าจะขอโทษตอบรายการวิทยุถ้ามีใครที่แปลเหมือนที่เด็ก นะครับ มีหลายหลายทัศนะตลอดจนถึงมุฮัมมัดรัสมี นี่ถามเชคอาลีซานวันเนี้ยความเข้าใจเนี่ยของมุฮัมมัดรัสคนแบบนี้มีน้ำหนักหรือไม่มีน้ำหนักแค่เนี้ยไปถามอย่างเนี้ยมีน้ำหนักหรือไม่มีน้ำหนักพอเชื่อถือได้ไหมหรือไม่พอได้ไปเชคอาลีซานบอกเฮ้ยมุฮัมมัดรัสใช้ไม่ได้นะผมอยากได้คำตอบแบบนี้ผมอยากได้คำตอบแบบนี้ แต่ผมคิดว่าอาจารย์เชคอาลีซานคงจะไม่ตอบแบบนี้ เพราะอาจารย์เชคอาลีซานรู้รู้จักว่ามุฮัมมัดรัสเป็นใคร สุดสุดท้ายนะครับหะดีษของท่านนบีไม่มีสว่างเราอ้างว่าเราเป็นซุนนะห์ต้องเอาซุนนะห์ต้องเอาหะดีษหะดีษมันชัดเจนทำไมไม่เอา นี่หะดีษชัดเจนแบบนี้นะครับไม่เกี่ยวคนละประเด็นเหมือนคณะเก่า มันคนละประเด็นคนละเรื่องไม่เกี่ยวและนบีใช้สำนวนเหมือนกุรอานเลยนะมัซลีวะมัซลุนัสยังไงอุปมาฉันเหมือนผู้คนทั้งหลายกะมัซลีรจุลินอิสตาวกดนารันฟะลัมมาอะฎาอะมาฮาวละนี่แหละอายะห์ในกุรอาน สำนวนเหมือนกุรอานเลยเราก็ไม่เกี่ยวคนละเรื่อง เชคมุฮัมมัดนัสบอกว่าเกี่ยวมุฮัมมัดอิสมาอิลตูบอกว่าเกี่ยวอิบนุตัยมียะห์บอกว่าเกี่ยวเพราะพวกนี้ไม่มีค่าเลยอาจารย์อิสฮากเข้าใจคนเดียวถูกต้องคนเดียว อันนี้ที่ผมบอกว่าดูถูกอุลามะแบบนี้ผมบอกว่า องค์กรนักวิชาการกระบวนการการศึกษาแบบเราเสื่อม เราต้องให้เกียรติอุลามะอย่างน้อยเนี่ย เนี่ยงานวิจัยเนี่ยสามสิบกว่าอายะห์สามสิบกว่าหน้าเราพูดถึงอายะห์นี้โดยเฉพาะเลย ลองลองเพิ่มเติมการศึกษาอย่าคิดว่าเราศึกษาแล้วแค่นี้แสดงว่าเรานั่นแหละสุดยอดแล้ว เพราะเราคิดแบบนี้เราไม่มีโอกาสที่จะเพิ่มเติมมีโอกาสก็มีคนอาจจะว่าฟาวกะกุลลิซิอิลมินอาลีมเป็นไปได้ว่าเหนือผู้รู้คนอาจจะมีผู้รู้ที่เหนือกว่าท่านผมไม่ได้ว่าผมไม่เหนือกว่าท่านนะเปล่า ผมอาจจะมากกว่าท่าน แต่ว่า อายะนี้ผมไม่เคยศึกษามาก่อน ผมอยากบอกว่าผมนี่เคยอธิบายอายะนี้ยังทัศนะเดียวกับที่อาจารย์สาพูดในตัฟซีร ซูเราะฮ์อัลบะก็เราะฮ์อธิบายถ้าผมบอกอายะนี้ผมผมอ่านอ่านงานวิจัยต่างๆที่ผมบอกว่าเออมีน้ำหนัก มีน้ำหนัก และแปลอย่างนี้ถูกต้องไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดเลยนะว่าแต่ว่าไม่ต้องไปพูดเรื่องกาเฟรมุตตัดเป็นที่เป็นอะไรเรื่องอะไรสาระเพราะ ดีเบตอธิบายไว้แล้วทัศนะเหมือนอาจารย์อิสฮากไม่ต้องไปไหนเลยนะครับตอบตรงนี้ก่อนว่าเขาแปลเหมือนท่านนี่แหละไม่ต้องไปไหนเขาแปลเหมือนท่าน ไม่ต้องไปไหนแล้วไปตีความว่าที่มันไม่เหมือนท่านทำไมไปตีความว่าเขาเนี่ยดูถูกนบีอะไรอย่างนี้ ผมคิดว่าสิ่งที่ สิ่งที่เราต้องพยายามห้านาทีเลยอุ้ยเยอะเลย สิ่งที่เราต้องพยายามพยายามมีจิตสำนึก เอ่อเขาเรียกเขาเรียกสามัญจิตสำนึก พื้นฐานจิตสำนึก ฮะปฐม จิตสำนึก ขั้นต่ำของจิตสำนึก ว่ามองคนอื่นในแง่ดี อย่ามองคนอื่นว่าไอ้ตรงนั้นต้องอย่างนั้นตรงนั้นต้องอย่างนั้นทำไมอ่ะผมถามว่าแล้วแปลอายะแบบนี้ในแง่ที่ถูกต้องได้ก็ได้อุลามะเยอะแปลแบบนี้แปลในแง่ที่ถูกต้องได้ก็แปลได้แปลได้แล้วทำไมต้องเอาในแง่ที่มันผิดหรือที่มันที่มันพอมาปะปนกันอย่างเงี้ย ใน ได้เริ่ม การจัดอภิปรายเนี่ยเริ่มต้นด้วยอายะวะลาตัลบิสุลฮักกะบิลบาติลสูเจ้าอย่าปะปนสัจธรรมกับความเท็จ เริ่มต้นอย่างนั้นทั้งที่ท่านต้องเป็นคนกลาง แล้วบอกว่าวันนี้เราได้เห็นนะครับไอ้การปะปนความจริงกับความเท็จ ขั้นแรกนี่ก็ชัดแล้วดีเอแปลเหมือนอาจารย์อิสฮากแต่ไม่เอามานำเสนออันนี้ไม่ได้ตอบเลย และไม่ได้ตอบว่าผู้จุดไฟเนี่ยคือนบีมุฮัมมัดปรากฏแล้วในหนังสือตกลงกันประเด็นตรงประเด็นนั้นไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่อะไรอื่นเป็นประเด็นนี้เลยนะครับ ไม่ได้ตอบหลายเรื่องนะครับ เรื่องที่ผมติดใจมากนะครับว่าคือเหมือนเช่น คือเหมือนเช่น นะความหมายผมคือแบบเช่นที่อาจารย์ขอดูในพจนานุกรมที่ไหนที่อาจารย์อธิบายที่อาจารย์เป็นคน ที่ไหนอาจารย์บอกเช่นมันเป็นตัวอย่างจะตีความเป็นทุกในแง่ของคำว่าเช่นนี่นะครับไม่ใช่คือ คนละประเด็นกันทุกพจนานุกรมนะครับถ้ามีอะไรที่บอกว่าเช่นเหมือนคือคล้ายๆกันหรือใกล้เคียงกันนั่นเราขอดูพจนานุกรมอยู่ที่ไหน ก็เรายืนว่าพจนานุกรมไทยไม่ใช่ลาวเขมรไม่ใช่อะไรถูกไหม และอย่างอื่นนะครับที่เราต้องพยายาม พยายามตักเตือนกันนะครับลูกศิษย์ลูกหา ที่เราพูดตรงนี้ที่เราพูดตรงนี้เนี่ย เราสนับสนุนอาจารย์อิสฮากว่านบีบอกช่วยเหลือพี่น้องของท่านถึงแม้ว่าเป็นซอลิมเป็นผู้อธรรมหรือเป็นคนที่ถูกกระทำผมนี่กำลังปกป้องอาจารย์ดิเรกเขาถูกกระทำและกำลังปกป้องอาจารย์อิสฮากเพราะเป็นผู้อธรรม ปัญหามาถามนบีถ้าเป็นมัสลุมถูกกระทำเนี่ยสนับสนุนช่วยปกป้องได้และถ้าเป็นผู้อธรรมจะสนับสนุนได้สนับสนุนคือปราบปรามขัดขวางอย่าให้เขาอธรรมคนอื่น ผมกำลังบอกอาจารย์อิสฮากว่าอาจารย์อิสฮาก ท่านไม่มีคุณสมบัติ ท่านไม่มีองค์ประกอบ ที่จะวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์อิบราฮิมดิเรกอาจารย์อิบราฮิมกุเรชีในอายะห์สิบเจ็ดของซูเราะฮ์อัลบะก็เราะฮ์เนื่องจากว่าท่านไม่ได้อ่านแค่ท่านบอกว่าต้องกลับไปตรวจสอบแสดงว่าท่านยังไม่ได้อ่าน แค่ท่านพูดอย่างนี้แสดงว่าท่านยังไม่ได้อ่าน พอสมมติว่าถ้าท่านกลับไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าจริงล่ะ แต่ผมสมมติอย่างนี้ผมสมมติเผื่อให้เลยนะแต่ที่จริงเนี่ย พูดอย่างนี้ไม่ได้ในเชิงการการโต้เถียงพูดอย่างนี้แสดงว่ากล่าวหาผมเนี่ยผมโกหก แต่ถ้าจริงล่ะ ว่ามีอุลามะที่มีทัศนะแบบนี้ตามที่บอกอะถ้าจริงล่ะจะทำตามสัญญาไหมว่าจะขอโทษไหม ผมไม่ต้องการการขอโทษ ผมต้องการให้ท่านไปเคลียร์นะทุกคนเคลียร์มากกล่าวหาคนที่ออกจากศาสนาอิสลามเป็นกาเฟรเป็นมุรตัดนี่นะอันตรายมาก อันตรายมากเลยนะครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าพุทธพุทธเจ้าเนี่ยให้เป็นนบีก็เหมือนเอาที่นบีออกไปเป็นนบีมันก็เหมือนกันแหละนี่แหละเอากาเฟรมาเป็นมุสลิมเอามุสลิมเป็นกาเฟรโดยไม่มีหลักการอะไรมันก็เหมือนกัน วันกิยามะห์อัลลอฮ์จะไม่สอบสวนท่านทำไมไม่กล่าวหาอิบราฮิมกุเรชีว่าเป็นคนไม่อัลลอฮ์ไม่สอบสวนเลยนะแต่ถ้ากล่าวหาแล้วท่านจะถูกสอบสวนทำไมกล่าวหาอิบราฮิมกุเรชีว่าเป็นมุรตัดก็เอาปัญญาของอาจารย์อิสฮากไปตอบอัลลอฮ์ถ้าท่านเข้าใจวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สารภาพอาจารย์
อาจารย์อิสฮากครับสิบนาที